ชิมมึงดูตากล้องชิมมึงดู
ทรงบ่มั่นใจว่ะเบิ่งซิมเบิ่งเด้อ <laughs> บ่ะ เขาท่าอยู่เด้แต่ว่าข่อยมักนัวจักหน่อยวะ
ไม่ไม่ไป
ให้ผู้เพิ่นเบิ่งเบิ่งดู เป็นจังได
ชิมมึงก็ คำใหญ่บ่ได้ปานใดมันฮ้อน
อืมเป็นไง โอ้ย
อืม
แซ่บ
ครับ
เอา เอามื้อนี้พาเฮ็ดหยังคือนั่งเล่นโทรศัพท์สบายใจแท้
อ้าวสวัสดีครับ
เออ
มื้อนี้สิพาขัวหนู
เออโน้ตเด้
มาเช้ายามมาแล้ว
พากันไปเบิ่งสองมือแล้วเนาะ
อ่ะมา
สองมือแล้วเด้
ลุยเลย
โอ้ย
เอา พอดีเลยตัวนี้ไม่สอน
หนูเขาแล้ว
เพิ่นกำลัง add ไลน์ add เฟซผู้สาวอยู่สาวคู่ <laughs> ไปเลยเฮา มื้อนี้ดังไฟไฟจนมอด <laughs> เล่นไลน์เล่นเฟซกักหลาย ครับ เอามาเบิ่งวิธีขั้นตอนซับแล้วเนาะหนูก็ได้เนาะ
นี่ หมูสับแล้วครับ
เออบ่
สับแล้วใส่เครื่องแล้ว
ใส่เครื่องแล้ว
ปรุงยังไง
ตำอ่ะปรุงปรุงบัดนี้ถึงขั้นตอนปรุงครับ ปรุง ปรุงมีอย่างแน่ๆน้ำปลาแดกเตะ
น้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกครับ
สองช้อน
สองช้อน อีหยังยี่บัดนี่
เกลือ
เกลือเนาะ อย่าใส่เค็มหลายเด้อโรคไตตามหา <laughs>
เกลือกาแล้วครับซ้ำนี่แหละ
เอาสวัสดีแล้วครับผมหนึ่งช้อนชา อีหยังยี่บัดนี่
ผงนัว
ผงนัวครับแป้งนัวนี่ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
น่าใส่ส่วนหนึ่ง
เออใส่ช้อนหนึ่ง <laughs> พัดแต่ว่าพัดแต่ช่วงหัวหัวหัวมาย่างนี่ <laughs> ผมจะรถนี่ถอยเลยเย็บถอยเลยครับ เบาแล้ว <laughs> ค้างงอเลยครับผมนะ
ข้างหม้อได้บ้าน ขัวได้ที่สุกแล้วก็เอาผักใส่
ครับมีผักอย่างน้ำเนี่ยครับ
ขัวใส่บักฮุง
บักฮุ่งเนาะเมื่อนี้
ฮุงจังหน่อยหอม
หอม
ใบกะเพราครับบาดไทย
กะเพราแต่เครื่องนี่พริกอันเครื่องพริกตำนี่ใส่อย่างน้ำเนี่ย
เครื่องตำนี่ใส่ ตะไคร้ กระเทียม
กระเทียม
บักพริก ใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดเนาะอ่า
ครับ
มีแค่นี้
นี่แค่นี้ครับ
บ่มีสูตรเด็ดตัว
บ่มีบ่มี
สมุนไพรก็บ่ได้ใส่ตัว
บ่มีครับ สูตรเด็ด
เอาบ่บ่บ่ได้ใส่ครับผมเอา
ใส่ขวดเหล้าขวดบ้านเฮาขวดธรรมดาครับก็แซ่บแล้วบ่หาจะปรุงแต่งหลาย
บ้านเฮานี่ล่ะแซ่บๆเอา ถ้าเบิ่งนำกันครับผมเพราะว่า
ครับ
ตอนฟักตอนหยังก็ตัดต่อรวบรวบรัดตัดตอนมาเลยครับผม
แม่น มันสิเป็นภาพที่รุนแรง
<laughs> ชับหนู
อ่าครับหนู <laughs> เลย
ไปเลยครับผมเออ
ติดตามตอนต่อไปครับคนกำลัง
ครับถ้ากินน้ำกันครับ
ปานหงอยู่น่ะ
ครับตำมะฮุ่งฝานมะฮุ่งเนาะไปเฮาไปเบิ่งมะฮุ่งครับ
ไปเบิ่งปานหง
ก็ฝานเรียบร้อยแล้วครับผม
อ่า
เออ
หงนี่เอาไว้ตำบ้าง
ไว้แต่ตำพร้อมฝานใส่อันนี้พร้อมเนาะ นี่เราว่างกินเฮาก็ได้ อ่าสตูเฮาเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหอม นี่แหละครับมี หอมหัวแดงครับผมหอมหัวแดงนี่แซ่บหลายคันใส่หอมหัวขาวบ่บ่แซ่บเนาะหอมหอมมันนั่นน่ะหอมน้อย
บ่
อันนี้ต้องใส่เน้นหอมหัวแดงอย่างเดียวครับผมถึงจะแซ่บครับ กลิ่นมันหอมดี มันเหมาะกับการแกงกับอ่อม ครับผ่านไปสักพักก็ เริ่มเดือดแล้วเนี่ยครับผม เอาครับใส่ยังนี่
หุงครับขัวหุง
ใส่มะฮุ่งลงไปโอ้เดือดแล้วก็ใส่มะฮุ่งต่อเลยครับ
ขัวหุงแล้วหุงสุกแล้วยังใส่ผัก
ครับใส่ผัก ปรุงนี่เราปรุงเรียบร้อยแล้วเนาะ
หุงแล้ว
เอามาใส่ผักครับ มี
ใส่ยังไง เทียนเสียบ
ใส่มะฮุ่งให้มะให้มะฮุ่งสุกเลยครับ
นี่ไม่ได้ตำ
ปล่อยเดือดอีกน้อยครับคั่วไปเรื่อยๆครับผมถ้ามะฮุ่งสุกครับ หอมนี่ใส่ทีหลังเตะ
งาม
เอาเดี๋ยวถ้าเบิ่งใส่หอมครับ เห็นยังต้อนนี่
ตำหุงครับ
ตำหุ่งเตะเอา
ใส่บักพริกไว้ต้องเด็ดหนวด
ตำหุ่งบ่บ่บ่เด็ดนวดสูตรนี้ครับผมสูตรแซ่บคือเก่าล่ะครับ
มาเด็ดหนวดครับ
สูตรแซ่บคือเก่า อีสานบ้านเฮา
เยี่ยมเข้าไป
ครับตำ
ตำเลย ตำมาโดนเนาะ พริกมันกรอบ
ใส่กระเทียมสองหัว
เทียมสองหัว
แต่บางคนเพิ่นบ่ใส่เด้เนาะ
แพงครับ
เพิ่นบ่มักครับแต่ทั้งนี้มักครับ
มักไปมักมันครับ
อ่า ตำคือเก่าล่ะตำมะฮุ่ง กินกับคั่วหนู มาเด้อมากินข้าวเที่ยงน้ำกันครับ คั่วหนูคั่วหนู บ้านเมื่อวานว่าสิพาไปงานคริสต์มาสเด้
อืม
แนวกินหลายไง
คนหลายบ่สู้หรอกคนคนหลาย
คนหลายแล้วมาไปครับ
ให้ไปให้ไปหน้าเนี่ยสู้อยู่
หาอยู่หากินขอแนะนำมาตำกินเองเนี่ยจะแซ่บมันว่า เบิร์ดทุกคาบครับผม เอ้าปูดองเขาบ่มีเตี๋ย
ไม่เห็นว่ามัน
โอ้ย จักมือเดี๋ยวจะไปเอาไปเก็บปูอีปูอยู่เนี่ยมาดองเนาะ
ที่ปูมาดวง
เออครับครับเอา สิมึงดู โอ้ย
อืม
แซ่บ
ครับ
เอา
เอาเลย
เอาเลยครับผม มาตำบักหุ่งเผ็ดๆใส่ใส่บักพริกแห้งนี่คักอยู่คักอยู่
เออ สุดยอดเลยครับ
คักอยู่ ฮะ แซ่บบ่แซ่บแบบขวัดโคกว่าซั่นดังพวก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 เลย <laughs> สู้สู้นี่จังได๋ก็แซ่บครับผม ไปเอาไปกินน้ำกันเลยครับ พอครัวเอื้อนหาหอมแล้ว
หอมไม่ใช่หอมไม่ใช่
เดี๋ยวเอาหอมครับ ไปเอา เอานี่หอม ให้แล้ว ใส่หอมครับ
ใส่หอมแล้วบัง ใส่แล้วครับตัวเขาแน่นอนแต่บัดนี้ ทำ
เฮ้ยใส่ยังสละแม่น
<laughs> เอาเลยจิ เอา
มาคำใหญ่กับมั้ง
สิละ โอ้ย ไงโหเอา
ผมมีผู้เฒ่ากินน้ำดอกว่า เอาครับโอ้ยรับรองรับรอง
แบบบ้านๆรสเด็ดเอาเลยครับ
รับรองรับรองว่าแซ่บอีหลีสูตร
คนหอมยุบจังหน่อยก็ซิม
ขั่วหอม พอดีแล้วไฟเมิดพอดี
อืม
บ่มีแนวจี้หนังจี้หยังต่อตัว
ทีแล้วว่างั้นคนละตอน
<laughs> โอ้มีหนังพร้อมเจ
เอ้ยภาพยนตร์ครับนั่น
เอ อครับ มีหนังกลางแปลงมาฉายพร้อมมื้อนี้
ยังไง
เอา
ดูไฟอีกส่วนหนึ่ง
ใส่ล้นนึงพอดีเจเอาถ้าเบิ่งครับผม
อืม
ถ้าเบิ่งตอนกินน้ำกันหมดละสิแซ่บส่ำใด ขั่วหนูครับผม
เยี่ยมมึงด้วยตากล้องเยี่ยมมึงด้วย
ส่งมามั่นใจว่ะเบิ่งซิมมึงเด้อ <laughs> บ่ะ เขาท่าอยู่เด้แต่ว่าค่อยมักนัวจังน้อยวะ
น้อยน้อยประเดี๋ยวครับ
อะ
ประเดี๋ยวครับ
เดี๋ยวจังใส่ ถ้วยตักใส่ถ้วยพุ่นละเดี๋ยวจังแบ่งออก ไปเอาไปกินน้ำกันเลยครับผมโอ้ย บ้าเป็นจังไดบัดนี้
คักแล้ว
ปวดหัวซิมมึงดูซิมให้ท่านผู้ชมซิมมึงดู ให้ผู้เปิดเบิ่งมึงดู เป็นจังได
ที่มันก็ คำใหญ่บ่ได้ปานใดมันฮ้อน
อืมเป็นไง
อืม
แซ่บ
สุดยอด นะครับมากินข้าวน้ำกัน
เออ บ่ามือกล้องก็ยากแล้วได้บาดเนี่ยไปบาดนี้ลุยครับผม
ฮะ ด้วยด้วย
มือกล้องกับ คือสิทิ่มกล้องไว้นี่ละบาดเนี่ย พ่อเอ้ยแม่เอ้ยมาเด้อครับ ผู้ใดหิวข้าวก็ได้มากินน้ำกัน <laughs>
ของของมารีวิวโอ้โห
ไปนั่งทั้งคน <laughs> บ่เห็นดอกหน้ามาบ้านนี่เห็นแต่เอาจับผู้เดียวพุ่นไปนั่งเอา
อืม มาเนี่ย
เจ้ายับไปแม่เจ้ายับไปแม่ให้กินไป
คนเดียว อ้าว
มา
มันก็เห็นหน้าสนะมันนั่งห่างมันยังก่อนนะ
เห็นเลยเพิ่นเห็นในเพียง
โอ้
พอเจ้ายับไปเพิ่นเราค่อยไปเห็น
ผู้บ่าวจังสิเห็น
มัว
ว่าสาวนั่นตัวอยู่ช่องบ้านหน้าสวนตัว
มัวนี่ไม่ใช่ก้อนบักโอ้
บ้าบ้านนี่
ได้ใช่แล้ว
เอาก็ ร่วมกัน
โอ้ยดอนกินคำใหญ่แต่ว่า
ต้องห่วงเลย
ตำบักหุ่งกับคั่วหนูครับผมคือเก่าล่ะครับผม
เออจำเราได้ว่าไฟดอน
อืม
น้ำมาเศร้าแล้วไปส่งหลานดอก น้ำเลี้ยนเราจะไปนอนอยู่ปลอดภัย
เออเจ้านั่งนั่งทางนั้นก็เห็นคือกัน ไปเปิดพัดลมใส่พร้อมบาดนี่
อืม
มันสุดยอดแล้วบัดนี้
ฮ้อนเด้อ เอากลับมา
ครับนี่แนวกินครับผมมากินน้ำกันมือกล้องนั่งทางนี้เด้อ
เอา
เดี๋ยวเบิ่งไปสักพักเดี๋ยวเลยปิดกล้องเดี๋ยวบาดนี้
อืมก็ไปวันตัวเนาะ
ย่านเจ็ดผู้ย่านกล้องกับย่านเดี๋ยวที่มันส่องแต่บนกล้อง <laughs> อ่าครับ
เออน่ะตามเรื่องกันเนี่ย
เออมือกล้องก็หิวเข้าแล้ว นี่ไงทำไงเออไปไหม
เรียกมันเรียกตก
อืม นะครับเด้อ หัวหนู ตำมะฮุง
หัวหนูตำหู
อันนี้ทอดปลามาจาก เอฟ ซี อันนี้งานหรอกเนี่ย
ปลาดุก
เออ
แม่แม่
เอาโอ้ เอฟ ซี เอาอย่างมาฝากบัน
นี่บอกให้แน่เอฟซีเอามาฝาก
โอ้ โอ้เอฟ ซี อันฝากขวางฝากมาแล้วครับบันเนี่ย โอ้
อืม
ปลาแดกอึ้งมันนะ
ประเด็น
ยังเปลือกครับยังเปลือก
ปลาแดกอึ้ง
แซ่บ
ก็แต่มงแซ่บดี มันเผ็ด
ครับอืมขัวหนูครับ
เอาอิ่มเหรอ
อืม
เว้ยของเขาบ่มีจ้ะ
ขัวหนู
น้ำกินยังงั้น
หมดแล้ว
เอานั่งอยู่เดี๋ยวนี้ไปเบิ่งมัน
ไม่ใช่
ไปไม่กินเลย
เห็นไหม
ยังยังมันบ่กินเบิดดอกแต่เอามาไป
อยากไว้
เอาอยู่นี่ว่ามีสิ
หมดแล้ว
ก็ไปเกี่ยวไปเมื่อเนาะ
เอามากเลย
ต่อมา อืมครับ ขัวหนูครับบาดยังให้เห็นเลยเนาะบาดคำเขายังไง เห็นปะ
แล้วคนคนว่าเดี๋ยวเกี่ยวให้เกี่ยว
ว่ามี ไม่ไม่มากหรอก ป้าเจ้าเอาไปขายที่แม่ก็ด้วยไป
มีสามงานหมดเดี๋ยว
ฮะ เมื่อนี่
อืม ได้เลยครับ อยู่ตั้งคนอีกคนหนึ่งเลย
เอ้าคือจังหวันที่ไปทางเฮียนไปกันดา อัน
นั่นละทั้งนั้นละ
ทำงานไหม ผู้ใดวะ
อยู่บิงบังกะโลมีรถอันทัพเปอร์จอดอยู่น่ะว่องปลูกต้นไม้นี่นะ ปลูกไม้ซักนั่นน่ะ
อืม ทองคำ
อืมอยู่ฝั่งนั้นนี่ข้างๆร้านอลูมิเนียมพะไงอย่างนั้น
ไม่ครับโอ้ ลูกอันนี้ป่ะ
อืมเฮ็ดบังกะโลน้อยๆสองสามหลัง
อันเพชรไว้
นั่น โอ้แซ่บแซ่บครับแซ่บแซ่บ แซ่บแห้งนี่หนูโอ้ยตอนนี้ไง ห่างม่วงมาเศร้าเนี่ย
บูมเออ
ครับผม
นั่นเย็นแล้วครับแซ่บนี่เด้อ นั่นเด้อ นั่นก็บ่แดง
แขนถอดป่า เอฟ ซี
เดี๋ยวจะเป็นยังไงครับขึ้นนั่งกินบ้ามๆอยู่
เกี่ยงตับตัวแนวเลยครับพี่น้อง บ่เหลือจังแนวหัวหนูก็หมดตำหุ่งก็หมด
สิลูกหรือบ่ลูก <laughs> ชาวรถมาแก้ว
ลูกก็ลูกก็ได้ ซุ่มกินน้ำวันนี้มันละบาด
เอา ขอปิดคลิปนะครับไปแล้วนะบัดนี้
มื้อนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับเด้อหัวหนูกับตำหุ่ง ตามว่าชมคลิปต่อไปครับว่าจะเฮ็ดหยังไงเบิ่งสวัสดีครับ
<laughs> สิ สิพากินหยังติอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เมื่อวานใส่บ่วงบ่ได้ถ่ายทำให้เบิ่งครับ
อ่า
มื้อนี้มายามกันนะครับเด้อ
มายามกันเลยครับผมไป เมื่อวานนี่ถือบ่หลายแต่มื้อนี้เพิ่มแม่นบ่นี่โอ้เอาฮอดกระสอบมาวันนี้เหลือบ่น้อหนูวันนี้น้อ ทงนี่ครับไปเฮาไปเบิ่งน้ำกันครับผม
ถึงแล้วถึงแล้ว
หึ แน่ลงมากับหมานรถไหมเอา โอ้ยนี่ละว่องนี่ละเมื่อวานนี่ครับผมมันอันนั้นเมื่อวาน ตึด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  มาบาทนี่
หนูน้อยหนูน้อย
มื้อนี้ มื้อนี้ก็ส่งคักเถอะวะ ตึด อืม โอ้หลางแรกกับหมานแล้วครับ สำไดครับมื้อนี้ครับโอ้ยเรียบร้อยครับผม ตายตัวนี่
จังหวะ เน่ามันเน่า
มันตาย มันตายมันเงามันเงาครับผม นี่ครับผม เห็นใดครับนี่
ข้ามมัง
มันเงาอยู่ครับหนูพุกครับผม เฮ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลองดู
ไม่สองหลังติดกันเลยตัวนี้จุกจุกจุกแล้วครับ อู้หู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  อู้เขาท่าเฮ้ย อู้อืม หนูพุกครับมา อืม ตึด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 นี่ครับอุ้ย หนูพุกครับบักใหญ่เลย อือหือ อืม โอ้ เขาท่าเขาท่าเว้ย ว่าแล้วมันต้องได้จากมือครับผม ไล่จากมือละหนูพุกเฮาโอ้บ่วงรุดเลยตัวนี้บ่วงรุดเลยมีแต่สิไปตัวนี้ไหม
มองรถดิ
เออมันคาไหมตัวนี้มันคาไหมโอ
โอ้งามเยอะงามเยอะครับตัวนี้
้ ตัวบักใหญ่เลย
ใส่ว่างเฮา
ปาดนี่ครับผมเป็นไดครับโอ้ยหมานหมานหมานมือนี่สองเลยครับผมเรียบร้อยครับเป็นไดครับบ่แล่นจากมือก็ต้องแล่นจากมือแล้วครับผมเอ้ยได้ใส่ไปเตะ
ยังยังจะเจ็บเนี่ย
ฮะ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 
ยังงานก็ดังแน่งเลย
ยังดังแย่งใช่ปะฮะ
ว้ายมาเสียบ่วง
ฮะ มาถึกบ่วงปอบเลย
ไอ้ไอ้ละโอ้ยว่ามันหนู
โอ้ มาถึกบ่วงครับบ่วงยังล่ะ
มันฆ่าโซ่มันไปไม่ได้เส้น
เออ
แต่ว่ามัน
อย่าโอ้ยอย่าเข้าใกล้มันแม่มันนี่หมาถึกบ่วงครับ
โอ้ยว่ามันหยัง
ไอ้ บ่แม่นเพิ่นล่ามไว้ติ
ว่าคนมาได้ล่ามครับโซ่มันมันมาฆ่างาไหม
ทั้งโซ่ทั้งเสือกอ่ะโอ้
ต่อไป
บ่ <laughs> ผู้ใดมาล่ามมันไว้ <laughs>
ช่วยชีวิตมัน
โอ้เอาซอยซอยซอยมันไปผู้ใดรู้ครับไปผูกคอมันครับทั้งเสือกทั้งโซ่บาดนี่ทั้งเสือกทั้งโซ่เอามันอยากไปพอแห้งแล้วโอ้ว่าแม่นหนูพุกปอบเอ้ยเออมันถูกบ่วงอย่าใจเย็นมักลาใจเย็นมักลาเดี๋ยวก็ได้ไปหรอกถึกบ่วง <laughs> หมาถึกบ่วง <laughs> บ่วงแม่ผู้ใดมาเฮ็ด <laughs> โอ้ยไปมันก็สิคายอีกแล้วบ่ได้ถอดคอมันเอาไปบ้านนี่ <laughs> ตัวลงน้ำพุ่นบ้านนี่ <laughs>
แล่นของมันเองจะฆ่าอีก
เอา <laughs> โอ้จังไหนโดดลงน้ำพุ่นบาทนี่ <laughs> มันปลดโซ่ฮะอ๋อปลดโซ่ออกแล้วยังโดดลงน้ำพุ่นเนาะหามเอ้ยขึ้นมา
ไปไปขึ้นไปฆ่าไม่อีก
เอาเอาโซ่มันขึ้นทั้งๆเนี่ยโอ้โหโอ้เนาะขึ้นมาทำไมว่ามันหนูพุก
ไปไป
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาดอกไปเอาปล่อยมันนั่นแหละโอ้ ไปแล้วบาดนี้
วางหนูไง
<laughs> พูดอะลากโซ่ไป โอ้ ไปคล้องอยู่ใส่บูแล้วบาทนี่เล่า